แถว2นพพล ไปต่อมาที่ชัยวัฒน์บูราณโอ้โห สุดสวยเลยครับลูกยิงของชัยวัฒน์บูราณครับตีเสมอ1-1
โอ้โหลูกนี้ก็สวยพอๆกับลูกแรกเลยครับ
โอ้โหแต่ยิงลูกนี้ยิงมันจริงๆครับ
โอ้โห แล้วบอลมันสองเสานะครับนั่นแหละเหลี่ยมเสาในก็เด้งกระดอนมาโดนเสาในอีกทีหนึ่งแล้วก็ตุงตาข่ายครับวางเท้าสับเต็มแข้งครับ โอ้ยิงมันจริงๆครับลูกนี้หมดสิทธิ์รับครับ
เตะมุมครับยูโตโอโนะ ปั่นมาลูกนี้ได้โขกด้วย 1-0เลยครับโอ้โห
นี่
เรียบร้อยครับอาริซาลิโฟวิชครับตัวทีเด็ดเลยครับของทีมเยือนนาที 35 ของการแข่งขันครับ
โอ้โหดูครับฉีกตามประกบไม่อยู่นะครับเนี่ยครับแฮมิลตันหลุดไปครับแล้วทำให้มีพื้นที่ครับ ของสลิฟโฟวิชครับได้ take ตัวขึ้นโหม่งครับหมดสิทธิ์เซฟครับณัฐพงศ์กระจรมาลีครับ ลูกเปิดของยูโตะโอโนะครับนี่แหละครับ take ตัวขึ้นโหม่งได้ดีเลยครับ1-0ครับอาริสสลิฟโฟวิชครับ ให้ SAMUTPRAKAN CITY บุกมานำหนองบัวพิชยา FC 1-0นาทีที่35ครับ
โหม่งดีด้วยครับจังหวะนี้ครับ
เจริญศักดิ์เปิดเข้ามาลูกนี้ออกมาแต่พลาดแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับ1-1ครับโอ้โหสุพนันบุรีรัตน์ทำประตูตีเสมอให้กับ SAMUTPRAKAN CITY โอ้โห
ดูภาพช้าตรงนี้ก่อนครับ เปิดเข้ามาอาริสเนี่ยพยายามจะขึ้นแล้ว บอลมันเลยมาถึงสุพนันแล้วได้ยิงเข้าไปครับ ให้เราลุ้นนะฮะว่าจะเข้าหรือไม่เข้า
กิติพงศ์ออกมาพลาดเองนะครับลูกนี้
ยูโตโอโนะครอสไปตรงกลางแล้วได้โหม่งโอ้โห
เดี๋ยวดูภาพช้าครับ จังหวะตักเข้าไปลูกนี้แล้วอาริสซาลิโฟวิชครับมง แล้วมุมนี้โอ้ เดี๋ยวต้องดูเลยครับไม่เป็นไรครับมี VAR ครับ มีมง แต่ดูทางนี้นี่เข้าไปทั้งลูกแล้วนะครับ
ใช่ครับ ชัดเจนว่าบอลมันข้ามไปเต็มใบแล้วครับขึ้นนำ1-0ครับสุภการลูกโหม่งของอดิสซาลิโฟวิชครับ ดูจากภาพช้ามีอยู่มุมกล้องเดียวที่เห็นชัดเจนนะครับ นี่ก็ยังอาจจะมองลำบากหน่อยแต่ก็มีอยู่มุมนึงนะที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับ เข้าไปแล้วเต็มใบ